เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิผู้พิจารณารางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ประจำปีการศึกษา 2563 ที่เคารพครับ กระผมนายพีรวุทธิ์ สีตาบุตร ตำแหน่งศึกษานิเทศ วิทยาฐานะชำนาญการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ลำปาง ลำพูน ผู้สมัครประเภทศึกษานิเทศยอดเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ด้านบริหารจัดการ ขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานเพื่อประกอบการพิจารณาของท่านคณะกรรมการ ดังนี้ครับ
ส่วนที่ 1 คุณสมบัติเบื้องต้น ข้าพเจ้าสำเร็จวุฒิการศึกษาสูงสุด การศึกษามหาบัณฑิต วิชาเอกการมัธยมศึกษา กลุ่มการสอนสังคมศึกษา มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ บรรจุรับราชการในตำแหน่งครู เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2551 เข้าสู่ตำแหน่งปัจจุบันคือศึกษานิเทศ วิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา สพม.ลำปาง ลำพูน เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2561 รวมระยะเวลา 2 ปี 10 เดือน ข้าพเจ้ามีความประพฤติเหมาะสม ไม่เคยถูกลงโทษทางวินัย มีความมุ่งมั่นทุ่มเทในการปฏิบัติราชการ ข้าพเจ้ามีความประพฤติในการครองตนครองคนครองงาน เป็นแบบอย่างที่ดีและยอมรับของบุคคลในวิชาชีพ มีผลที่เกิดขึ้นจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด ผ่านการประเมินคุณภาพภายนอกรอบ 3 และรอบ 4 จากสมศ.คิดเป็น100% และมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ระดับชั้นม.6 ปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 สูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับชาติในทุกรายวิชา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวิชาสังคมศึกษาที่รับผิดชอบ มีผลเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด 3 ปีการศึกษา และข้าพเจ้าได้รับรางวัลระดับชาติ เช่น คุรุชนคนคุณธรรมระดับสพฐ โล่ครูดีไม่มีอบายมุข MOE Award และรางวัลข้าราชการพลเด่นระดับจังหวัดลำปาง ส่วนที่ 2 การประเมินเฉพาะด้าน 2.1 สมรรถนะและมาตรฐานการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 1 สมรรถนะการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการสื่อสารและสร้างแรงจูงใจ แสวงหาความรู้และทำงานด้วยกระบวนการกลุ่ม มีทักษะการนิเทศ มีการคิดตัดสินใจแก้ปัญหา ใช้เทคโนโลยีในการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 2 ลักษณะของบุคคล ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จ รักการให้บริการ มีจิตสาธารณะ มีความเป็นประชาธิปไตย ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และมีการควบคุมตนเอง องค์ประกอบที่ 3 ปริมาณและคุณภาพการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ามีปริมาณการนิเทศไม่น้อยกว่า 3 วันต่อสัปดาห์ นิเทศอย่างทั่วถึงและมีการบันทึกทุกครั้งอย่างมีคุณภาพ มีการค้นคว้าเพื่อจัดทำคู่มือเอกสาร มีการวิจัยและเผยแพร่เกี่ยวกับการปฏิบัติงาน องค์ประกอบที่ 4 การติดตามและตรวจสอบ ข้าพเจ้ามีการติดตามตรวจสอบและรายงานโครงการที่รับผิดชอบอย่างมีคุณภาพ และนำเสนอผลการติดตามอย่างเป็นระบบ องค์ประกอบที่ 5 งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้ามีปริมาณอื่นๆที่ได้รับมอบหมายมากกว่า 10 เรื่องต่อปีขึ้นไป และดำเนินการงานอย่างเป็นระบบ ปฏิบัติงานตามวัตถุประสงค์ รายงานผลเพื่อนำมาพัฒนางาน องค์ประกอบที่ 6 งานริเริ่มสร้างสรรค์ที่เป็นประโยชน์ต่อหน้าที่ ข้าพเจ้ามีปริมาณงานที่ริเริ่มสร้างสรรค์จำนวน 3 เรื่องต่อปี และดำเนินการงานอย่างมีคุณภาพเป็นระบบ เผยแพร่ต่อสาธารณชน ส่วนที่ 2 การประเมินเฉพาะด้าน 2.2 ผลงานดีเด่นด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ข้าพเจ้าขอนำเสนอผลงานการนิเทศติดตามเพื่อการขับเคลื่อนโครงการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 และพระบรมวงศานุวงศ์สู่การบูรณาการเพื่อการจัดการเรียนรู้ในสถานศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน โดยใช้กระบวนการ PDCA plus Ring Model โดยมีหลักการและเหตุผลคือ เนื่องด้วยกระทรวงศึกษาธิการได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษา ดังนั้นเพื่อเป็นการตอบสนองต่อนโยบาย ข้าพเจ้าซึ่งรับผิดชอบงานคุณธรรม จริยธรรมในสถานศึกษาจึงมุ่งบูรณาการโครงการด้านคุณธรรมที่มีอย่างหลากหลาย มารวมกันเพื่อให้เกิดพลวัตในการดำเนินงานช่วยลดภาระงานของครูผู้สอน โดยใช้ PDCA plus Ring Model มีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานเพื่อศึกษาผลของการดำเนินงาน ปัจจัยความสำเร็จ แนวทางการพัฒนา และความคิดเห็นของครูผู้รับผิดชอบโครงการ การออกแบบกระบวนการดำเนินงาน ข้าพเจ้าออกแบบจำลองการเชื่อมโยงโครงการน้อมนำพระบรมราโชบาย เพื่อบูรณาการงานที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะพึงประสงค์ของผู้เรียนจำนวน 10 งาน เพื่อสร้างความชัดเจนในการปฏิบัติงาน เกิดการเชื่อมโยงบูรณาการงานที่มีความใกล้เคียงกัน ช่วยลดภาระงานของครู และออกแบบรูปแบบกระบวนการนิเทศติดตาม เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานอันมีพื้นฐานมาจากวงจรคุณภาพงาน PDCA ของเดมมิงและเพิ่มประสิทธิภาพด้วย Ring Model ซึ่งเป็นรูปแบบการพัฒนาที่ค้นพบในการปฏิบัติงานดังนี้ P Plan หมายถึงการวางแผน D Do หมายถึงการดำเนินงานและเก็บข้อมูล C Check หมายถึงการประเมินคุณภาพ A Act หมายถึงการเสนอแนวทางการปรับปรุง R Realization หมายถึงการสร้างความตระหนัก I Interest หมายถึงการสร้างความสนใจ N Network หมายถึงการสร้างเครือข่าย G Growing into the future หมายถึงการเติบโตไปในอนาคต ข้าพเจ้าได้ดำเนินการเผยแพร่การดำเนินงานดังนี้ 1. แจ้งต่อผู้รับผิดชอบโครงการ 2. แจ้งต่อคณะผู้บริหารสำนักงานเขตและผู้บริหารโรงเรียน 3. เผยแพร่ผ่านการประชุมวิจัยวิชาการทำให้ได้รับโอกาสเสนอต่อผู้บริหารระดับสูงของสพฐ 4. ประชาสัมพันธ์ผ่านจดหมายข่าวและเพจโครงการพระบรมราโชบาย จากการดำเนินงานโดยใช้ PDCA Plus Ring Model ส่งผลให้เกิดความสำเร็จคือสพม.ลำปางลำพูนได้รับคะแนนจากการประเมินตามมาตรฐานปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณ 2563 ในตัวชี้วัดที่ 11.4 ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธได้ระดับ 5 คะแนนเต็มคิดเป็นร้อยละร้อยและเป็นสพม.ในภาคเหนือตอนบนเพียงแห่งเดียวที่รับคะแนนเต็มจากการประเมินและได้รับคะแนนจากการประเมินการบริหารจัดการสำนักงานเขตในตัวชี้วัดที่ 6 จำนวนสถานศึกษาที่น้อมนำพระบรมราโชบายในระดับ 5 คะแนนเต็มและอยู่ในระดับคุณภาพดีเยี่ยมและผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานระดับชั้นม.6 วิชาสังคมศึกษาที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปีการศึกษาจากผลการดำเนินงานทำให้เกิดความสำเร็จที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพผู้บริหารและผู้ปฏิบัติงานในสพท.ผู้บริหารโรงเรียนครูนักเรียนและโรงเรียนด้วยกระบวนการขับเคลื่อนการดำเนินงานด้วย PDCA Plus Ring Model
ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือภาพรวมของความสำเร็จของการดำเนินงานด้านบริหารจัดการด้วยโมเดล PDCA plus Ring Model ที่กระผมได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องด้วยมุ่งมั่นตั้งปณิธานในการทำงานเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีของแผ่นดินมุ่งรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักสอดคล้อง กับหลักการทำงานดังนี้ครับ มุ่งพูดคุยประสานให้เข้าใจปฏิบัติงานชิดใกล้ให้เข้าถึง สร้างความตระหนักเน้นส่วนรวมให้คำนึงบูรณาการซึ่งความร่วมมือสู่การพัฒนาขอขอบพระคุณคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านขอบคุณครับ